สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงกันบ้าง <laughs> ไม่ซีเรียสนะ เมื่อคืนนี้วอลเลย์บอลไทยเราแพ้เยอรมัน แต่ไม่เป็นไรผมว่าเราเต็มที่แล้วล่ะ คือเราสู้เต็มที่ทุกนัดอยู่แล้วนะครับ คิดอย่างนี้ดีกว่า ไอ้2นัดที่เหลือเจอเซอร์เบียเจออเมริกาเนี่ย เราไม่กดดันแล้ว ให้น้องๆเขาเล่นให้สนุก พวกเราก็ดูเอามันอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปสนใจผลการแข่งขัน จะยังไงก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เราผ่านเข้าถึงรอบ2เนี่ยทำได้ตามเป้าแล้ว ที่เหลือเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับ เล่นให้สนุกดูให้สนุกแค่นั้นพอ แล้วเมื่อวานที่เจอกับเยอรมันเนี่ย น้องๆเขาก็เกินร้อยจริงๆ เพราะว่าเขาอยากให้ของขวัญโค้ชด่วน เมื่อวานวันเกิดโค้ชด่วนนะครับ เกิด 5 ตุลาคม 2513 ผมไม่บอกอายุหรอก คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ Happy Birthday นะครับโค้ชด่วนครับ มาร่วมฉลองกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างที่โค้ชทำเพื่อทีมไทยและทำเพื่อคนไทยนะครับ เรา happy มาก ผมเดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไรโค้ชด่วน เป่าวูบูเซล่าโชว์ดีกว่าเนี่ยเหมือนกับให้มันเป็นบรรยากาศของปาร์ตี้นะ รู้จักไหมวูบูเซล่าเนี่ยนะไม่ง่ายนะครับตัวชมครับเดี๋ยวเป่าดู <laughs> นี่สมัยบอลโลกที่แอฟริกาใต้นี่มันฮิตมากเลยนะ เป็นสัญลักษณ์ของบอลโลกเลยนะครับ แอฟริกาใต้ เป่ายาก ไม่รู้รู้จักหรือเปล่าแต่นี่คือวูบูเซล่านะครับ อ่ะได้อารมณ์ปาร์ตี้ไปอีกแบบหนึ่ง <laughs> โอเค มาพูดถึงเกมเมื่อวานนี้กันสักหน่อยดีกว่า เยอรมันเอาชนะทีมไทยไปนะครับ 3-1 เซต 25-19 25-22 18-25 และ 25-23 ต้องยอมรับว่าเยอรมันเขาแก้เกมมาดีเลยนะ บล็อกเหนียวเกมบุกเขาก็เฉียบขาด ตัวเก่งเขาก็คือคามิล่าไวเซลเนี่ย โอ้โห ทั้งตบทั้งบล็อกนะครับ ไวเซลเบอร์ 21 หน้าตาน่ารักเป็นนางแบบเลย <laughs> ทำแต้มสูงสุดให้เยอรมันนะครับ 18 คะแนน เป็นแต้มจากเกมรุก 12 บล็อกซะ 6 นะครับ มาเรียโชเซลที่ผมบอกให้จับตาดูเนี่ยเบอร์ 14 นะครับ มาเรียโชเซลทำไป 13 คะแนน ฮันนาออตมันตัวตบทำ 12 คะแนน คือเยอรมันนี่กระจายกันทำแต้มดีมาก ทำ 10 คะแนนขึ้นไปได้ถึง 5 คน อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเรากันเขาลำบากจริงๆนะครับ ทีมไทยก็ฮึดสู้แล้ว คือเซตหลังๆเนี่ยสูสีเลย ไอ้เซตแรกห่างไปนิดนึงไม่เป็นไร เซต2เราหน้าได้นะครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยเซต2เรานำ14-10 แต่โดนแซงนะครับปลายเซตเนี่ยมีเสมอ 20 เท่าด้วย เราเริ่มฮึกเหิม แต่เยอรมันเข้ามาเล่นดีในแต้มสำคัญไงนะไอ้แต้มที่แบบเฮ้ยมันได้เสียเนี่ย เยอรมันเล่นดีไม่ผิดพลาด พอเขาได้ไปก่อน 2 เซต เขาก็คลายความกดดันเซต3เรากลับมาชนะขาด 25-18 มีความหวังขึ้นมา ไอ้เซต4นี่สนุกเลยนะครับบีบหัวใจพลิกไปพลิกมาเซต4เนี่ยต้นๆเราได้เรานำก่อน7-4แต่เสียดายนะครับไอ้ท้ายๆเนี่ยมาเสิร์ฟเสียซะหลายลูก บางทีพอคนเราเนี่ย พอมันล้าแล้วไอ้ความผิดพลาดมันก็มานะครับ ไม่เป็นไรนะเซตสุดท้ายเยอรมันชนะ 25-23 นิดเดียวเองนะครับคือถ้าต่อไปถึงเซต5เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะ ของเรามัน นางฟ้า5เซตไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับเยอรมันชนะเราไป3-1เซตทีมไทยเราแพ้2นัดรวดนะครับโอกาสเข้ารอบ8ทีมตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจ <laughs> อย่างที่บอกก็คือเล่นเอามันอย่างเดียวนะครับที่เหลืออีก2นัดเนี่ย เมื่อวานนี้น้องเพียวอัจฉราพรคงยศทำคะแนนสูงสุดให้ทีมไทยนะครับ22คะแนน บีมพิมพิชยา13คะแนนนะ วันนี้พัก1วันนะครับท่านผู้ชมครับทีมไทยกลับมาแข่งอีกทีเจอเซอร์เบียวันศุกร์ 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับ เราไม่มีอะไรจะเสียหรอก นะเชียร์กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้สาวๆนะครับเราสู้เต็มที่นะ เมื่อวานนี้โค้ชด่วน Happy Birthday ไปแล้วนะ <laughs> โค้ชด่วนพูดถึงเยอรมันบอกว่าเฮ้ยเร็วมากแข็งแกร่งเป็นเกมหนักมากสำหรับทีมไทยนะครับเพราะเยอรมันตีเร็วตีหนัก บล็อกแน่นนะครับเสิร์ฟดีต่างหากทำลายเกมทีมไทยได้ เราเองก็เล่นผิดพลาดเยอะไปหน่อยอันนี้โค้ชด่วนก็พูดตรงๆนะครับ โค้ชบอกว่าทีมไทยเนี่ยกว่าจะตั้งเกมได้กว่าจะปรับได้ก็เซต3ละนะเซต3เซต4เนี่ยบอลเราเข้าจุดเริ่มจะเล่นได้นะครับ แต่เสียดายเซต4เนี่ยแหม เสิร์ฟเสียซะเยอะเลย ถ้าเสิร์ฟเสียน้อยกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยผมมาต่อเซต5นะครับ โอ้ยเสียดายว่ะไม่เป็นไร โค้ชด่วนบอกถึงแพ้แต่โค้ชมีความสุข <laughs> โค้ชมีความสุขเมื่อวาน คือไม่ใช่มีความสุขเพราะวันเกิดโค้ชแต่ว่านักกีฬา เล่นกันเต็มที่เพราะฉะนั้นโค้ช happy นะครับท่านผู้ชมครับ2นัดสุดท้ายโค้ชด่วนยอมรับว่าหนักทั้งคู่เจอเซอร์เบียเจออเมริกา แต่เราก็จะสู้เต็มที่ ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายจะล้าเต็มที่นะครับแต่หัวใจเราใหญ่โต เราเป็นทีมนักสู้อยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรจะเสีย เราจะสู้เพื่อเอาประสบการณ์กลับไปพัฒนาตัวเอง ตรงนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมไทยเจอเซอร์เบียวันศุกร์เนี่ย หนักหนาสาหัสจริงๆ เซอร์เบียแชมป์เก่านะครับเป็นทีมเดียวที่ตอนนี้ชนะรวดทุกนัด เซอร์เบียเล่นมา7นัดตั้งแต่รอบแรก แล้วเข้ารอบ2เนี่ย เขาชนะมา7นัดรวดนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมไทยเรา เคยเอาชนะเซอร์เบีย ในศึกเนชั่นส์ลีกเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับวันนั้นเราชนะเขา3-2 เซต แต่เซอร์เบียชุดนั้นเนี่ย เหลือมาอยู่ในชุดชิงแชมป์โลก ไม่กี่คน ไอ้วันที่แพ้ทีมไทยเนี่ยเหลือมาถึงชุดนี้ประมาณสัก 3-4 คน และที่สำคัญก็คือ ไอ้ชุด Nations League เนี่ยเขาไม่มีซูเปอร์สตาร์ ไม่มีทิยาน่าบอสโควิช แต่ว่าชุดชิงแชมป์โลกชุดปัจจุบัน บอสกลับมาแล้วนะครับและตบกระจาย เรางานหนักแน่นอนนะครับ คือผมเองเนี่ยไม่ได้ผิดหวังในทีมไทยเลยนะครับผมดูสนุกมากไม่ว่าชนะไม่ว่าจะแพ้เนี่ยนะครับมันมีลุ้น นะแต่โอเคเราก็ต้องยอมรับว่า ทีมไทยเราเนี่ย ยังมีขีดจำกัดของตัวเองท่านผู้ชมว่าไหมนะครับ คือเราอะเก่ง อันดับโลกเราเป็นที่3ของเอเชียนะครับ แต่ เราก็ยังไม่ได้แกร่ง ถึงขั้นจีนกับญี่ปุ่น เพราะ2ทีมนั้นเนี่ยเขาตัวใหญ่เขาแข็งแรงมากของเรามันยังไซส์แบบไซส์สาวอาเซียนอะ เรามีความเร็วเราสูงเพรียวนะครับแต่เราไม่ได้ หนาไม่ได้หนักแบบจีนกับญี่ปุ่นอันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติของเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะแก้ยังไงดี คือถ้ายังเป็นอย่างเงี้ย เวลาเล่นทัวร์นาเมนต์เจอพวกทีมยุโรปเจอฝรั่งตัวใหญ่เราก็มียุบนะครับถ้าเราต้องเล่น 2-3 วันติดเนี่ย เราจะเสียเปรียบเขานะถ้าเป็นรอบแรกๆเนี่ย ถ้าเจอกันในรอบแรกเจอกับแคนาดาเจอเยอรมันเนี่ยผมคิดว่าเรามีลุ้นชนะได้ละนะ แต่พอมารอบท้ายๆแล้วเรากรอบแล้ว เราล้า แล้วเขามีเวลาที่จะศึกษาเกมเราเขามีเวลาที่จะแก้เกมเรา มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ เรามองความพ่ายแพ้แบบสร้างสรรค์นะครับแพ้เพื่อเอามาปรับปรุงใหม่ ต่อไปเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอาจจะต้องเข้ามาช่วยยกระดับสมรรถภาพทางร่างกายของนักกีฬาเรา ทำให้เรามีความอึดนะครับยืนระยะสู้กับเกมหนัก เกมที่ต้องเล่นกัน 2-3 วันติดเนี่ยทำยังไง เราจะไม่ล้าเกินไปหรืออาจจะต้องยกระดับพัฒนาพวกตัวสำรองขึ้นมาเพื่อแบ่งเบาภาระตัวจริงนะครับ พวกตัวเสริมชุดนี้ หลายคนแววดีนะครับโอเคน้องออมศศิภาพร เป็นตัวเลือกที่ดีเลยแต่ออมก็ต้องมีความมั่นใจต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ นุกนิกณัฐนิชาใจแสน อันนี้ก็แววดีนะครับเริ่มจะมาแล้วน้องแคทคัทลีปิ่นสุวรรณ คนนี้ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับคือทุกคนเนี่ย แววดีทั้งนั้น ถ้าเร่งพัฒนาขึ้นมา มันก็จะเป็น option เสริมเป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับทีมไทยได้ เพราะเห็นชัดว่าอย่างเกมที่เจอกับแคนาดาเจอเยอรมันเนี่ยเขาแก้ทางเรามาดีนะครับเขาสามารถ หยุดตัวทำแต้มของเรา สามารถหยุด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี option เพิ่ม มีตัวใหม่ๆที่สามารถ ลงไปเปลี่ยนเกมได้ มันก็จะดีสำหรับทีมนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นการบ้านที่เราต้อง พยายาม หาทางแก้กันต่อไปนะ ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องคิดมากวันศุกร์ กลับมาเชียร์กันนะครับเจอกับเซอร์เบีย แชมป์เก่า ดูเอามันเลยนะคือถ้าเราได้เซตจากเซอร์เบียนี่เฮเลยนะ <laughs> วันศุกร์ปาร์ตี้นะครับท่านผู้ชมครับดูวอลเลย์บอลหญิงแบบ ไม่ซีเรียสนะ สนุกเป็นกำลังใจให้พวกเธอนะครับคิดว่าทุกคนก็ เต็มที่เพื่อคนไทยนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้ก่อนจากกันนะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้ลาไปก่อนวันศุกร์เจอกันครับสวัสดีครับ